ผู้ใดอยากเป็นหัวแถวห้ามพลาด งาน CACF Thailand ครั้งที่ 12 งานนี้เป็นงานแสดงสินค้าจีนอาเซียนประเทศไทยจัดเป็นเทื่อนี้เทื่อที่ 12 แล้วจ้าไผที่ถางานนี้อยู่กำหนดการเขาชัดเจนแล้วค่ะ งานสิจัดวันที่ 17-19 กันยายน 2568 นี้ ที่ BITEC บางนา Hall 99เด้อจ้าพี่น้อง แล้วงานนี้ฟรีค่ะเข้างานเด้อพี่น้อง ประตูเปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะพี่น้อง ที่แน่นบอกว่าเฮาควรไปงานนี้เพราะว่ามันเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจให้เจ้าของค่ะพี่น้อง ไปพ้อ connection ใหม่ๆ ไปช้อปปิ้งไอเดียใหม่ๆ ไปเรียนรู้สินค้าใหม่ๆจากตลาดจีนค่ะ แล้วบูธแสดงสินค้าในงานจากประเทศจีนเนี่ย
ก็มากกว่า 200 บูธพี่น้อง
แล้วบ่ต้องย่านว่าสิถืกโกงค่ะ
ย้อนว่า 200 บูธที่คัดมานี่ค่ะ
รับประกันโดยรัฐบาลจีนค่ะ แน่นอนว่าถืกกฎหมายแล้วก็บ่ต้องย่านถืกโกงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้อง เจ้าของธุรกิจที่อยากไปร่วมงานเนี่ย ลงทะเบียนฟรีเด้อพี่น้องบ่มีค่าใช้จ่ายแน่นปักพิกัดไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปลงทะเบียนก่อนเข้างานเด้อจ้า โอกาสตั้งแถวไม่ล่อซุ่มเจ้าอยู่ที่งาน
CACF Thailand เทื่อที่ 12เด้อจ้า
อย่าพลาดเด้อจ้า